นี่นะคะแกะเปลือกเสร็จแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้เราจะมาเอาไส้กลางออกเอาเส้นดำๆนะคะ เอาออกยากมาก อุ๊ย นี่นะคะเราแกะเสร็จแล้วแล้วก็เอาเส้นข้างหลังออกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะ แล้วเรา ใส่เกลือค่ะล้างด้วยเกลือสัก2ช้อนก่อนนะ มันจะได้ดับคาวนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้คือแป้งมันนะคะใส่ไปประมาณ2ช้อน ขอใส่เกลืออีกหน่อยนะคะ ทำแบบนี้แล้วจะ ดับคาวนะคะ อันนี้น้ำแข็งปกติจะใช้น้ำแข็งบดนะคะแต่ว่าที่ร้านไม่มีใช้น้ำแข็งแช่ นี่นะคะโปะน้ำแข็งอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้สัก 10-20 นาทีนะคะ เดี๋ยว
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 บาลาลัมบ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 ัม